หลายๆคนถามผมว่า เราสามารถที่จะฝึกสมองในการที่จะหาเงิน มากขึ้นได้ไหม คำตอบก็คือได้ครับ ผมจะแชร์ประสบการณ์บางส่วน ที่สามารถฝึกสมองในการสร้างเม็ดเงินได้มากขึ้น ผมยกตัวอย่างเช่น เรากำหนดเม็ดเงิน 300,000 บาทต่อเดือน เข้ามาในบัญชีของเราแบบต่อเนื่อง พี่ๆน้องๆเริ่มต้น ด้วยวิธีการ ตั้งเป้าหมาย เราต้องกำหนดเป้าหมายของเราให้ชัดเจน ให้เห็นภาพนั้นชัดเจน แล้วเราก็จดบันทึกไว้ ว่าเราต้องการสร้างเม็ดเงิน 300,000 บาทต่อเดือน เรา จะ ทบทวนมันทุกตอนเช้า และก็ก่อนนอน จน ภาพนั้น กำหนดเข้ามาในจิตใจ เหมือนกับการสร้างภาพยนตร์ในจิตของเราเอง เมื่อสิ่งนั้น บันทึกลงไปแล้ว เรากำหนดการยืนยันอีกครั้ง โดยการที่ เรากำหนดความรู้สึกของเรา ว่าเราได้รับเงิน 300,000 บาทนั้นต่อเดือน ความรู้สึกนั้นเป็นยังไง ความรู้สึกที่พี่น้องได้รับเงิน 300,000 บาทนั้นมีความสุขอย่างไร นั่นคือการยืนยันและฝึกสมองของเรา หลังจากนั้น กระบวนการจะถูกฝึกซ้อมแล้วทำซ้ำ ให้ได้ผลลัพธ์ออกมาตามกระบวนการ โดยที่เรา นำภาพ ที่เราต้องการผลลัพธ์จากเงิน 300,000 นั้นให้ปรากฏขึ้นมา ผมยกตัวอย่างเช่น รถเป็นรถแบบไหนที่เราขับ บ้านเป็นบ้านแบบไหนที่เรามี สังคมสิ่งแวดล้อมที่เราจะไปช่วยเหลือ จากรายได้ 300,000 บาทที่เข้ามา เราจะแบ่งปันให้ผู้คนในสังคมรอบด้านเราอย่างไร กำหนดภาพนั้นให้ชัดเจน นำไปติด ภาพให้เราเห็นได้ชัดเจน แล้วฝึก กระบวนการจิตให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ กระบวนการต่อไปก็คือ การกำหนด เป้าหมาย ว่าเราจะ นำเงินนั้น ออกมาได้ยังไง ในโลกของความเป็นจริง กระบวนการของจิตใต้สำนึก และสมอง จะทำงานสัมพันธ์กัน สมองส่วนซ้ายคอร์เทกซ์ที่มีจินตนาการสูงเท่ากับไอน์สไตน์จะเป็นคน กระบวนการทำงานให้พี่น้องเพื่อจะสร้างเม็ดเงิน นั้นให้เกิดขึ้นจริงๆ กระบวนการนี้ เราต้องทำซ้ำและยืนยันใหม่ แล้วกระบวนการที่เม็ดเงินจะออกมา ในสู่โลกความเป็นจริงจะเกิดขึ้น แน่นอนครับ